เรียนท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมในการสัมมนาในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสถาบันปรีดีพนมยงค์ที่ให้เกียรติเชิญดิฉันมาร่วมในงานอภิวัฒน์สยามในวาระ เก้าสิบ ปี การอภิวัฒน์สยามอุดมการณ์เพื่อชาติและราษฎรนะคะ เสียดายที่คุณณัฐวุฒิต้องไปก่อนนะคะ เพราะว่าประเด็นที่ดิฉันจะพูดต่อไปนี้เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับประเด็นที่คุณณัฐวุฒิได้กล่าวไว้ด้วยนะคะ ประเด็นที่ดิฉันตั้งใจจะพูดในวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับอุดมการณ์เพื่อชาติและราษฎรบางประการ ของ คณะราษฎร นะคะที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย นั่นก็คือการสถาปนานิติรัฐขึ้นในสังคมไทย เราทราบกันดีว่าการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่คณะราษฎรพยายามที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นนั้น วางอยู่บนอุดมคติที่สำคัญประการหนึ่ง นั่นก็คือการทำให้สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของประชาชน ได้รับการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมาย ซึ่งคณะราษฎรก็ได้มีการพยายามที่จะผลักดันกฎหมายหลายฉบับ เพื่อที่จะให้เป็นเครื่องมือในการจัดการปกครอง แต่และถ้ากล่าวอย่างหนึ่งก็ได้ว่าคณะราษฎรต้องการทำให้สังคมไทยนั้นมี rule of law หรือนิติรัฐ เป็นนิติรัฐในความหมายที่ว่ากฎหมายมีไว้สร้างสันติภาพ ไม่ใช่มีไว้กดปราบประชาชน อย่างไรก็ดี ในวาระ เก้าสิบ ปี นะคะของการพิวัตรสยาม เราต่างก็ประจักษ์แก่ใจกันดีว่าประเทศไทยไม่ได้ปกครองโดยระบอบนิติรัฐอย่างแท้จริง นะคะหนึ่งในสาเหตุสำคัญก็คือคนในกระบวนการยุติธรรมเองที่ไม่ได้ให้คุณค่ากับสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของประชาชน พวกเขาทำงานเพื่อตอบสนองความมั่นคงของรัฐและความมั่นคงของผู้มีอำนาจเป็นหลัก ณ ปีที่ เก้าสิบ ของการพิวัตรสยามเราจึงได้เห็นการปรากฏตัวขึ้นของขบวนการคนรุ่นใหม่ ที่ลุกขึ้นมา เรียกร้องสิทธิและเสรีภาพลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจอันฉ้อฉลของระบอบอำนาจนิยม แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับการใช้กฎหมาย ที่กดปราบประชาชนและเพื่อปกป้องระบอบอำนาจนิยมนั้น ณ ปีที่ เก้าสิบ ของการพิวัตรสยามเราจึงได้ยินเสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมที่ดังเซ็งแซ่ แต่คนเหล่านั้นก็กลับดูไม่ยี่ระไม่สนใจ ไม่สนใจว่าพวกเขาเองกำลังเผชิญกับวิกฤตความชอบธรรมอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยในขณะนี้ที่คนจำนวนมากตั้งคำถามว่า แล้วเราจะทำอย่างไรให้คนในกระบวนการยุติธรรม ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเที่ยงธรรม เคารพในสิทธิและเสรีภาพของประชาชน จะมีหนทางใดหรือไม่ที่จะฟื้นฟูความยุติธรรม ให้สังคมไทยได้บ้าง มีหนทางใดบ้างที่จะยุติภาวะ ที่ผู้มีอำนาจใช้ความรุนแรงสังหารประชาชน แล้วยังลอยนวลพ้นผิดครั้งแล้วครั้งเล่า นี่เป็นประเด็นที่ดิฉันต้องการที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ดิฉันมีข้อเสนอด้วยว่า เราจะทำอย่างไรกันได้บ้าง นะคะ ข้อเสนอของดิฉันในวันนี้ก็คือเราต้องพึ่งพิงกระบวนการยุติธรรมจากภายนอกประเทศ เพื่อกระตุ้นให้ประเทศเพื่อกระตุ้นให้บรรดาผู้มีอำนาจตระหนักว่า เมื่อพวกท่านไม่ทำหน้าที่ของท่านอย่างเที่ยงตรง เราควรเชิญองค์กรยุติธรรมสากลที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติเข้ามาทำหน้าที่นี้แทน คำถามคือสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบนะคะที่ฉันจะให้ในวันนี้ก็คือเราต้องผลักดันกรณีใดกรณีหนึ่งในที่นี้ก็คือกรณีการสังหารประชาชน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็คือประชาชนเสื้อแดงที่ถูกสังหาร ดิฉันเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่ศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศหรือ International Criminal Court หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ไอ ซี ซี มีเหตุผลอะไรที่ดิฉันเสนอข้อนี้นะคะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตให้ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะคะว่ากรณีของประเทศไทยนั้น สามารถที่จะเข้าสู่ ไอ ซี ซี ได้ นะคะพวกเราทราบกันดีว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะในยุคของเอ่อรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น อัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องร้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณ ในความผิดฐานร่วมกันก่อหรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำ หรือฐานฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่า ซึ่งศาลอาญาก็ประทับรับฟ้องแต่โดยดี เรื่องทำท่าจะไปด้วยดีแต่เพียงไม่ถึงสามเดือนหลังการรัฐประหารโดยคสช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องก็กลับตาลปัตร เมื่อศาลอาญา มีคำวินิจฉัยตามคำร้องเรียนของนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพว่า ศาลอาญาไม่มีอำนาจในการพิจารณาคดีปี ห้าสาม ศาลอาญาบอกว่านี่เป็นเรื่องของปปช.หรือคณะกรรมการ ปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ซึ่งผลก็ออกมาว่าปปช.มีมติไม่ฟ้องนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพ เป็นมติที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการเรียกพยานหรือข้อมูลหลักฐานใดๆเพิ่มทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจ ว่าตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมานั้นปปช.ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไร ถึงแม้ว่าจะมีตัวแทนญาติของผู้เสียชีวิตและก็แกนนำนปช บางท่าน พยายามอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแต่ก็ไม่เป็นผล ทั้งศาลอุทธรณ์และศาลฎีกามีคำวินิจฉัยตามศาลชั้นต้น เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า กระบวนการยุติธรรมในกรณีปี ห้าสาม ในประเทศไทยล้มเหลว และถึงทางตันแล้ว แต่ความล้มเหลวนี้ ยิ่งทำให้กรณีปี ห้าสาม สอดรับกับหลักการสำคัญของ ไอ ซี ซี มากยิ่งขึ้น หลักการนั้นนะคะในภาษาอังกฤษเรียกว่า complementarity หลักการนั้นเนี่ยหมายความว่า ไอ ซี ซี จะรับพิจารณาคดีที่พิสูจน์แล้วว่า รัฐที่ให้สัตยาบันรองรับอำนาจศาลของ ไอ ซี ซี นั้นไม่เต็มใจดำเนินคดี หรือไม่มีความสามารถดำเนินคดีอย่างยุติธรรมได้ หลักการ complementarity ได้พิสูจน์ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้น ในปีนี้นะคะ คือ ชัดเจนมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีก เกิดอะไรขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในปีนั้นน่ะอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์แกนนำนปชนะคะ คุณคุณพยาวอัคฮาตคุณแม่ของนางสาวกมลเกตอัคฮาตหนึ่งในหกศพวัดปทุมวนาราม อาจารย์ธงชัยวินิจกุล นายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมทนายความของนปชได้เดินทางไปขอเข้าพบกับอัยการของ ไอ ซี ซี ที่กรุงเฮก ถึงแม้ว่ากรณีปี ห้าสาม นั้นจำนวนผู้ที่เสียชีวิต จะมีน้อยกว่ากรณีอาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่เกิดในประเทศอื่นๆทั่วโลก แต่อัยการของ ไอ ซี ซี ก็แสดงความสนใจอย่างยิ่ง ประเด็นสำคัญก็คือ เป็นประเด็นที่อาจารย์ธงชัยได้ เสนอให้กับ ไอ ซี ซี ได้รับทราบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคใหม่ว่า มันเกิดเหตุการณ์ที่รัฐใช้อำนาจใช้ความรุนแรงอย่างเกินเลยปราบปรามประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เรื่อยมา แต่ผู้มีอำนาจไม่เคยต้องรับผิดใดๆทั้งสิ้น พวกเขาสามารถลอยนวลพ้นผิดได้ ฉะนั้น หากกรณีปี ห้าสาม เราสามารถทำให้กระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้นได้ กรณีนี้อาจจะช่วยทำให้ ว่าทำลอยนวลพ้นผิดในสังคมไทย ได้ยุติลง และอาจจะช่วยสกัดกั้นโอกาสที่รัฐจะใช้อำนาจปราบปรามประชาชนในอนาคตได้ หลังจากนั้นไม่กี่เดือน อัยการของ ไอ ซี ซี คุณเบนสุดานะคะเป็นผู้หญิงเดินทางเข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นะคะของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพื่อที่จะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าโอกาสที่รัฐบาลไทยจะเข้าสู่ ไอ ซี ซี มีอะไรบ้าง แต่น่าเสียดายที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ลงนามให้สัตยาบันกับ ไอ ซี ซี ในขณะนั้น ฉะนั้นณปีนี้นะคะคือเมื่อปี ห้าสามในกระบวนการยุติธรรม ของไทยมันยังดำเนินไปได้อยู่ ก่อนรัฐประหาร ไอ ซี ซี เขายังแสดงความสนใจที่จะ เข้ามาตรวจสอบกรณีนี้นะคะรวมถึงกระตุ้นให้รัฐบาลไทย ให้สัตยาบันต่อธรรมนูญกรุงโรมซึ่งจะคือการยอมรับอำนาจศาลของ ไอ ซี ซี ปี ห้าห้า เขายังให้ความสนใจณปัจจุบัน ปรากฏการณ์ในเมืองไทยชัดเจนที่เราสามารถไปยืนยันกับ ไอ ซี ซี ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยนั้น มันมาถึงทางตันแล้ว เราจึงเป็นจำเป็นที่จะต้อง พึ่งพิง ไอ ซี ซี ฉะนั้นดิฉันจึงต้องการเสนอถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากญาติของผู้เสียชีวิต ต้องการนำเสนอต่อ นักการเมืองพรรคการเมืองแกนนำนปช ประชาชนทั่วไปคนรุ่นใหม่ ที่แคร์ ต่อชีวิตของผู้ที่เสียชีวิตในปี ห้าสาม ว่าถึงเวลาที่เราจะต้อง ผลักดันเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง ดิฉันอยากจะกล่าวถึงกรณีประเทศอื่นนะคะเป็น สองประเทศ ที่ให้อำนาจ ที่ยอมรับเขตอำนาจศาลของ ไอ ซี ซี เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะทำให้ท่านผู้มีเกียรติที่นี้ได้พอมองเห็นภาพในอนาคตได้ชัดเจนขึ้นบ้างว่า ถ้าในอนาคตเรายอมรับเขตอำนาจของ ไอ ซี ซี แล้ว โอกาสที่จะเกิดความยุติธรรมของไทยนั้นมันจะเป็นอย่างไรในที่นี้ดิฉันอยากจะขอยกตัวอย่างของประเทศสองประเทศคือโคลัมเบียและ อังกฤษ นะคะสองประเทศนี้เนี่ยมีระบบการเมืองที่ตรงกันข้ามกันประเทศหนึ่งปกครองด้วยระบอบเผด็จการทหารต่อเนื่องยาวนาน อีกประเทศหนึ่งเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแบบเดียวกับประเทศไทย นะคะกรณีของโคลัมเบีย มีเหตุการณ์ที่ทหารใช้ความรุนแรงกับประชาชนอย่างกว้างขวางในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันเป็นช่วงที่รัฐบาลต่อสู้กับกลุ่มกบฏ โดยทหารเนี่ยพยายามที่จะใช้วิธีลักพาตัวชาวบ้านเพื่อหลอกล่อให้เข้าไปในพื้นที่ชนบทห่างไกล โดยหลอกว่ามีงานให้ทำ แล้วก็ลงมือสังหารเสีย นะคะวิธีลงมือสังหารก็คือลงมือสังหารแล้วก็เอาอาวุธร้ายแรงยัดเข้าไปนะคะข้างกายแล้วก็บอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กหนุ่ม เสียชีวิตจากการต่อสู้กับ ทหารพวกนี้เป็นกบฏ คนที่เสียชีวิตจากปฏิบัติการเหล่านี้มีเป็นพันคน ปฏิบัติการเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายปีในพื้นที่ชนบทห่างไกลของโคลัมเบีย มีชาวบ้านร้องเรียน แต่รัฐก็ไม่สนใจที่จะดำเนินคดีอย่างจริงจัง แต่ปฏิบัติการนี้เนี่ยมันกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศและทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อมีเด็กหนุ่มในหมู่บ้านหนึ่งอย่างน้อย สิบหก คนหายไปพร้อมกัน แล้วก็พบร่างของเขาตายในแบบเดียวกัน คือมีอาวุธอยู่ข้างกาย ทหารบอกว่าคนเหล่านั้นเป็นกบฏ แต่ว่า กรณีนี้มันอื้อฉาวเกินไป มันสกปรกเกินไป จนในที่สุดอัยการของรัฐโคลัมเบียก็ไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยอยู่ได้ ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน แต่ประชาชนก็กลัวอีกว่าก็จะเกิดการยื้อการซื้อเวลา หรือหาทางปกป้องกันตัวเองในที่สุดนะคะ กรณีนี้จึงทำให้ ไอ ซี ซี ตั้งทีมงานของตัวเองขึ้นมาตรวจสอบหาความจริงเบื้องต้น แน่นอนว่ารัฐบาลโคลัมเบียไม่ยินดีเท่าไหร่นัก แต่เนื่องจากโคลัมเบียเองได้เคยลงนามให้สัตยาบันรองรับเขตอำนาจศาลของ ไอ ซี ซี ฉะนั้นก็เป็นอำนาจของ ไอ ซี ซี ที่จะเข้ามาตรวจสอบด้วยตนเองนะคะ ไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ข้อมูล แต่กระนั้น ไอ ซี ซี ก็ยังเดินหน้าทำงานของตัวเองต่อไป ไปพบปะพูดคุยกับองค์กรระหว่างประเทศกับ เอ็น จี โอ ในประเทศที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน พูดคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนกับญาติของผู้เสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ไอ ซี ซี ออกรายงานชี้ให้เห็นจุดบกพร่องของการดำเนินคดีของศาลในโคลัมเบีย อันนี้คือการ shaming คือการทำให้อับอายนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีผลในการบังคับใช้ลงโทษโดยทันที รายงานพวกนี้เนี่ยมันจะมีผลในการทำให้รัฐนั้นอับอาย ที่ถูกองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยวิจารณ์ว่าระบบกระบวนการยุติธรรมของในประเทศนั้นมันล้มเหลวนะคะ การกดดันของ ไอ ซี ซี ส่งผลให้กระบวนการยุติธรรมมีความคืบหน้า ณ ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลปรากฏว่ามีคดีมากกว่า สองพัน คดีที่อยู่ภายใต้การสอบสวนของอัยการของรัฐโคลัมเบีย มีเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกลงโทษไปแล้วถึง หนึ่งพันหกร้อย คน ในจำนวนนี้เป็นทหารระดับนายพัน สิบเอ็ด คน มีนายพล สิบเอ็ด คนถูกเรียกมาสอบสวน มีนายพลที่เกษียณอายุแล้ว หนึ่ง คนถูกตั้งข้อหา แน่นอนว่าผลของการลงโทษมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่เป็นที่พอใจของคนบางส่วน เพราะมันสาวไปไม่ถึงระดับนายพล แต่มันก็ชี้ให้เห็นถึงความก้าวหน้า และส่งผลต่อการใช้ความแรงรุนแรงของรัฐต่อประชาชน ที่จะไม่สามารถทำอะไรที่มันอุจจาตาอย่างเดิมได้อีกต่อไป ในกรณีที่สอง ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตย และยอมรับเขตอำนาจของ ไอ ซี ซี เช่นเดียวกัน ทหารอังกฤษถูกฟ้องร้องโดยญาติของผู้เสียชีวิตและถูกซ้อมทรมานในประเทศอิรักในสงครามที่อังกฤษร่วมกับสหรัฐอเมริกาปุกบุกอิรักในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีคนนับพันรายถูกซ้อมทรมานประมาณ สามร้อย นายถูกสังหาร ในลักษณะที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ญาติของเหยื่อพยายามฟ้องร้องเอาผิดและเรียกร้องการเยียวยาจากอังกฤษ อังกฤษก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนแต่ก็เป็นไปแบบไม่เต็มใจเชื่องช้าไม่มีความก้าวหน้าเตะถ่วงไปเรื่อยๆเป็นเวลาเกือบแปดปีที่แทบจะไม่มีความก้าวหน้าในที่สุด ไอ ซี ซี ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตอบสอบสวนข้อเท็จจริง ผลก็คือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอังกฤษทั้งอัยการและรัฐบาล ต้องให้ความร่วมมือกับ ไอ ซี ซี ในฐานะประเทศที่อ้างว่าตนเองให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน ต้องแชร์ข้อมูลกับ ไอ ซี ซี และส่งผลให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงรัฐมนตรีของอังกฤษต้องให้สัมภาษณ์กับสื่อของตัวเองบ่อยขึ้นว่า รัฐบาลอังกฤษและเจ้าหน้าที่จะให้ความสำคัญกับการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้แน่นอนว่าคดีนี้เหล่านี้ยังไม่ได้สิ้นสุดแต่ก็ชี้ให้เห็นถึงว่ารัฐบาลอังกฤษต้องลุกขึ้นมาจัดการกับกระบวนการยุติธรรมของตัวเอง ในกรณีนี้ แม้ว่าทั้งสองกรณีนี้นะคะทั้งโคลัมเบียและอังกฤษจะชี้ว่า ไอ ซี ซี ไม่สามารถทำให้เกิดความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบได้ แต่เราก็จะเห็นผลกระทบของการแทรกแซงขององค์กรระหว่างประเทศที่มีความชอบธรรม องค์กรระหว่างประเทศที่สังกัดสหประชาชาติ ซึ่งประเทศไทยเองก็เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ องค์กรนี้เมื่อเขาตัดสินอะไรมาเขามีความคิดเห็นอย่างไรเขาลงมือทำอะไรมันจะกลายเป็นแรงกดดันที่สำคัญที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมในประเทศนั้นต้องลุกขึ้นมาทำงานอะไรบ้าง สำหรับไทย หากไทยประกาศยอมรับอำนาจของ ไอ ซี ซี บางทีเราอาจจะเห็นกระบวนคนในกระบวนการยุติธรรมของไทย ยอมลุกขึ้นมาจัดการบ้านของตัวเองบ้าง นะคะแม้แต่ถ้าหากพวกเขาไม่ทำ เราก็ควรหาทางให้องค์กรจากภายนอกเข้ามาทำแทน บางทีพวกเขาอาจจะกลัวการแทรกแซงจากภายนอกมากกว่ากลัวประชาชนของตัวเองก็เป็นได้ อย่างไรก็ดี เราก็รู้กันดูอยู่ว่าเจตจำนงในเรื่องนี้ในสังคมไทยนั้นไม่แข็งแกร่งมากนัก นอกจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งที่ยังเจ็บปวดกับการที่เพื่อนฝูงพี่น้องของตัวเองถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหด เราพบว่าฝ่ายการเมือง กลับไม่มีเจตจำนงในเรื่องนี้ชัดเจนพอ ไม่เคยบอกกับประชาชนชัดๆว่า จะให้สัตยาบันต่อ ไอ ซี ซี หรือไม่ การชุมนุมเพื่อรำลึกการปราบปรามประชาชนปี ห้าสาม เกิดขึ้นทุกปี แต่เราต้องไม่ทำให้มันกลายเป็นแค่งานเชงเม้ง เป็นแค่งานรวมญาติมาพูดถึงอดีตแต่ไม่พูดถึงอนาคตว่าแล้วเราจะทวงความยุติธรรม ได้อย่างไร เราจะป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หนทางยังมีอยู่ เราจำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังและทำกันอย่างจริงจัง ฉะนั้นเนี่ยดิฉันจึงอยากเสนอว่านี่เป็นความรับผิดชอบของประชาชนที่ยังให้สำความสำคัญกับชีวิต ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อร่วมสังคมด้วยกัน เป็นความรับผิดชอบทางศีลธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคการเมืองที่อ้างว่าตนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย จะต้องผลักดันเรื่องนี้มากกว่าใคร สุดท้ายนี้นะคะดิฉันตระหนักดีว่าการที่พรรคการเมืองจะมีนโยบายว่าตนจะให้สัตยาบัน ต่อ ไอ ซี ซี หรือไม่ คงไม่ส่งผลคะแนนเสียงเลือกตั้งของท่านเท่าไหร่นักในการเลือกตั้งที่อาจจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ดิฉันเชื่อว่าพรรคการเมืองขนาดใหญ่เชื่อว่าอย่างไรเสีย voter ของตัวเองก็คงจะเลือกตัวเอง แต่ดิฉันก็เชื่อว่า ท่านจะไม่หลอกตัวเองว่า ความยุติธรรมสำหรับผู้สูญเสียในปี ห้าสาม ไม่ได้สำคัญไปกว่าน้อยไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่าเรื่องอื่นๆไม่ได้สำคัญไปกว่าไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่าเรื่องเศรษฐกิจ แน่นอนว่าสำหรับประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่เขากำลังเผชิญ กับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้เรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ แต่สำหรับพรรคการเมืองที่มีบทบาทสำคัญ ในการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวในปี ห้าสาม รวมถึงพรรคการเมืองหน้าใหม่ที่อ้างเรื่องประชาชนอ้างเรื่องประชาธิปไตย ดิฉันหวังว่าท่านจะบอกกับตัวเองว่าเรื่องนี้สำคัญต่อท่านไม่น้อยไปกว่าเรื่องอื่นๆ ดิฉันไม่ได้หวังว่าท่านจะทำเรื่องนี้ในวันนี้ หรือทันทีที่ท่านได้เป็นรัฐบาล แต่ดิฉันอยากเห็นเจตจำนงที่ชัดเจน อยากเห็นคำมั่นสัญญาว่าท่านจะทำสัญญากับประชาชน ในช่วงเวลาที่ท่านกำลังหาเสียงเลือกตั้งว่าท่านจะรับเขตอำนาจของ ไอ ซี ซี สัญญาสัญญาว่านี่คือภารกิจที่สำคัญของพรรคการเมืองของท่าน นี่เป็นภารกิจของการทวงความยุติธรรมให้กับประชาชน ทวงคืนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ให้กับผู้ที่เสียชีวิต เป็นภารกิจ ของการยุติการลอยนวลพ้นผิดของสังคมไทยที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมไทย เป็นภารกิจที่จะป้องกันไม่ให้รัฐใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชนอย่างไร้เหตุผลอีกในอนาคต และสุดท้ายในระยะยาวดิฉันเชื่อว่า ถ้าเราทำได้นี่จะเป็นภารกิจที่จะส่งผลต่อการสร้างนิติรัฐ ต่อการทำให้กฎหมายเป็นกฎหมายเสียทีในประเทศนี้ขอบพระคุณค่ะ